อืมอุ้ยอุ้ย โดนกัดทั้งหน้าอืมโอ้โห ดูเห็นช็อตกัดหรือเปล่านะครับ ส่งไม่ทันครับตัวนี้ อยู่ อยู่ดีกัด กัดไม่ได้ส่งสายเลยครับตัวนี้ โอ้ย มิดครับ กัดไม่ได้ส่งสายนะครับตัวนี้ ส่งไม่ทันนะครับ สายตึง ก็ วัดดวงนะครับ วัดดวงก็วัดเลยนะครับ ส่งไม่ทันจริงๆนี่นี่นะครับ โดนด้วย กบยางแก้คันนะครับตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ นี่นะครับ กบ กบยางแก้คันสีดำครับนี่ครับ ตัวนี้มิดเลยนะครับมิดแบบนี้เลยนี่นะครับ เอ่อไม่แน่ใจนะครับเห็นช็อตกัดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม สุดยอดมากเลยครับกบยางแก้คันสีดำครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับนี่นะครับ โอเคครับ